เอาละครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Love Story เรื่องราวความฮัก เรื่องฮัก ผมก็จะตั้งชื่อว่า ไอ้หมอนี่ก็ชื่อคำพาน และก็อีเจ้ยและอีลำยอง อีลำยองเนี่ยมันเป็นคนที่สวยสดงดงาม เป็นคนที่มีเสน่ห์เซ็กซี่ขยี้ใจหนุ่มคำผานจังเลย และอีเจ้ยก็จะตามไป เพราะว่าอีเจ้ยก็อยากได้ผัวฉันคืนมา แต่อีลำยองก็ไม่ยอม ก็พาผัว บักคำผานนี่เป็นคนใจง่าย เห็นผู้สาวสวยๆ เซ็กซี่ขยี้ใจก็จะไปกับผู้นั้น แต่อีเจ้ยก็ไม่อยากจะยอมแพ้ เพราะว่ามีผัวคนเดียวก็อยากจะได้คืน แต่เรื่องราวอีลำยองก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน ก็อยากได้ผัวชาวบ้านน่ะเนาะ เพราะว่านะ เราก็ต้องทำทุกวิธีทางอะนะ <laughs> อีลำยอง อีเจ้ยก็จะหาทุกวิธีทางเพื่อให้ได้ผัวกลับคืนมา แต่อีลำยองก็หาวิธีทางเหมือนกัน ที่อยากได้ผัวของอีอะไรอะ อีลำยอง กูงงไปเบิดละ <laughs> คิดจะหาวิธีทาง ฉันก็มีวิธีของฉันเหมือนกัน อีลำยอง แกรู้ใช่ไหมว่าฉันคืออีเจ้ย นี่แน่ โอ้โห อีลำยองเห็นผัวสวีทกับคนอื่นก็หัวร้อนไป นี่แน่ มานี่ บักคำผาน มึงมานี่ อีนี่ก็หาวิธีทางหาเสน่ห์ให้บักคำผานหลง แต่อีเจ้ยก็ไม่อยากจะยอมแพ้ หาวิธี นี่แน่ ถืกตัวเอง โอ้โห แผนนี้ใช้ไม่ได้ ต้องหาแผนใหม่ ต้องเอาแหวนให้อีลำยองมันดู เดี๋ยวมันจะเห็นเงา มันก็จะหลง ไปผัวหนีไป เราจะไปสวีทกันที่ชายหาดต่อไป ด่านต่อไปนี่ก็จะไปสวีท บักคำผานก็ มีຄວາມຜິດอะเนาะ ต้องหาวิธีทางให้เมีย แบบว่าให้เมียถูกอกถูกใจ แต่อีเจ้ยก็จะหาวิธีมัดผัว ต้องใส่ຊຸດເຊັກຊີຂະยี้ใจ ແບບເຊັກແບບບຶ້ມໆຫັ້ນນະ. ຜົວเห็นก็ โอ้โห ที่รัก ทำไมเธอวันนี้สวีทจัง หรือว่าเซ็กซี่จัง โอ้โห ด่านต่อไป ด่านนี้ อีเจ้ยก็อยากຫຼິ້ນສະເກັດ ຫຼືວ່າບ້ອງນະ ຫຼິ້ນໄປຫຼິ້ນມາກໍຖືກໝາ โอ้ ໝາໄລ່ກັດ. อีเจ้ยก็ຫຼິ້น แล่นหนี โอ้โห วิธีนี้ไม่ผ่าน ต้องไปขี่สเก็ตดีกว่า ไปที่รักไป โอ้ ช่วงตอนนี้ บักคำผานกับอีเจ้ยก็มีความสุข วันนี้อากาศดีจังเลย อยากจะหาอะไรดื่มแบบน้ำมะพร้าวที่เย็นๆ แบบสดชื่นสดชื่น บักคำผานมันมีความผิดอยู่แล้วก็หาให้เมียมากิน เอารางวัล ของขวัญ ของขวัญให้เมีย แบบอีเจ้ยก็งง ของขวัญอะไรวะเนี่ย ตื่นเต้นสุดๆ ที่รัก แต่งงานกันเถอะ แต่งก็แต่ง โอ้ อีเจ้ยตอบอย่างไว ด่านนี้ถือว่า ด่านต่อไปจะเป็นยังไง ไปดู เอาไปแบบ ไปฮันนีมูนกับเมีย เรามีความผิดแล้วก็ต้องแบบหาวิธีเอาใจเมียนะ แต่ว่าลืมความผิด บ่ให้เมียจำความผิดเรา เราต้องพาเมียไปสวีทจักหน่อยนะ ฮันนีมูนนั่นนี่อะไรไปอย่างนั้น โอ้โห วันนี้สวีทแบบชิลๆ วันนี้อีลำยองก็ไม่ยอมแพ้ นี่ คิดจะเอาตีน ไม่ผ่านวิธีนี้ อีลำยองก็จะออยผัวเต็มที่ ออยบักคำผานเต็มที่ โอ้ บักคำผานเห็นบึ้มๆ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นบักคำผานก็จะเห็นแล้ว โอ้ย ใจเต้น ก็จิตใจไม่อยู่บนกับเนื้อกับตัว วันนี้ไอ้เจ้ยก็พาผัวมาว่ายน้ำ วันนี้ฉันจะคิดอยากจะมากๆ ซะหน่อย นอนมาร์กหน้าสักหน่อย ลืมไป จนตะเว็นตกดิน โอ้โห ไหม้ ไหม้เบิดโตกู โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ หาวิธีนี้ไม่ได้ ไอ้เจ้ยคิดแผน เราต้องไปว่ายน้ำกันดีกว่าที่รัก เฮ้ย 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 บักคำพาน มึงทำอะไรอยู่ใต้น้ำน่ะ มึงเนี่ยคิดเรื่องไม่ดีเนาะ บักคำเพ็ญเห็นอีลำยองใส่ชุดบิกินี่นี่ก็อดใจไม่ไหว ว้าว ว้าว อีเจ้ยเห็นก็ไม่น้อยหน้าไผ อีเจ้ยก็นี่ ฉันก็มีอึมๆเหมือนเธอคือกัน อีลำยองก็หนีไป จบด่านนี้ ด่านต่อไป บักคำผานวันนี้มันหล่ออย่างเท่ มันมารออีเจ้ยอย่างเท่ แต่อีลำยองมาก่อน อีลำยอง อีเจ้ยมา เฮ้ย อีลำยอง มึงมายุ่งกับผัวกูทำไม นี่ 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 ตีกัน โอ้ เละ ไม่ได้ แผนนี้ใช้การไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องว่าบักคำผานก่อน ถ้าบักคำผานไม่ยุ่ง อีนี่ก็ไม่ยุ่ง เอ้ย ด่าไปจนคนอื่นเขาหนีจนค่ำ ซ้ำสาวดู โอ้โห มึง เราต้องหาไฟฉายแล้วเนาะ เฮ้ย มาแยงหน้าตัวเองเนี่ย กูเหมือนผีเหรอ ไม่ใช่ <laughs> วิธีนี้ใช้การไม่ได้ เราต้องเลือกโทรศัพท์ เนี่ย บักคำผาน มึงไปอยู่ไหน บักคำผานหนีไปหาอีเจ้ยเหรอ บักคำผานหนีไปหาอีลำยอง อีเจ้ยก็ตามไป บักคำผาน มึงหนีไปทางไหน นี่ มึงไปทางนี้เหรอ นี่ โอ้โห นกเสียอะไรมาขี้ใส่หัวกู โอ้ย หัวร้อน บักคำผาน มึงหนีไปทางนี้เหรอ นี่แน่ แหม ฉันเห็นตูดแกแล้ว บักคำผาน มึงจะหนีไปไหน บักคำผานก็แล่นไปหาอีเจ้ย แม่ หวัดดีสาว ดื่มไวน์กับพี่หน่อยได้ไหม โน ฉันไม่ดื่มค่ะ ดื่มหน่อยนะ ดื่มหน่อย นี่แน่ กูบอกแล้วว่ามึงอย่ามายุ่ง กูตามผัวอยู่ ผัวกูไปไหนวะเนี่ย ด่านต่อไปสำเร็จ ด่านนี้เรียบร้อย บักคำผาน มึงอยู่ไหนใช่ไหม ว้าย อีลำยอง อีเจ้ยมาแล้ว มึงต้องหนี มึงต้องไปอยู่ในตู้ หัวร้อน หัวร้อน เสือโคร่งกระเด็นใส่หน้าอีลำยอง โอ้ เละ หน้าเละ ต้องหาวิธีแมงมุมเหรอ นี่แน่ อีลำยองกลัวแมงมุม แล่น โอ้ หัวสั่น บักคำผาน กูตาย กูตาย ที่รักจ๋า ผัวยอมแล้ว ว้าย ผัวยอมแล้ว ผัวจะไม่ทำอีกแล้ว นี่ มึงอยากเจอผ่าตีนเหรอ หรือฝ่ามือ <laughs> นี่ มึงเข็ด กูจะไม่แต่งงานกับมึงอีกแล้ว เอาละ เรื่องราวของบักคำผาน อีเจ้ย อีลำยอง จบแล้วนะครับ ติดตามตอนต่อ